สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ Aristutor Tarot Story กันแล้วนะคะ วันนี้เดินทางมาถึงการเจาะลึกเรื่องราวความรักค่ะ ประจำเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองค่ะ แป๊บๆเดินทางมาถึงครึ่งเดือนแล้วเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะเป็นของชาวราศีมิถุนนะคะ หรือท่านที่เกิดวันที่ สิบห้า มิถุนายนถึง สิบห้า กรกฎาคมนะคะ แล้วก็เป็นชาวราศีธาตุลมด้วยอลิซใช้วันเกิดแบบไทยนะคะ ใครดูแบบตะวันตกหรือดูแบบลัคนาราศีเนี่ยปรับฟังปรับใช้กันได้นะคะ วันนี้ใช้สองสำรับค่ะ ตั้งโชว์อยู่ตรงนี้เลยคือบอสซ่าทาโร่แล้วก็บูรพาทาโร่นะคะ เดี๋ยวมาเริ่มกันสำหรับคนโสดก่อนเลยดีกว่า เพื่อไม่ให้มันเสียเวลานะคะโอ้ ชาวราศีมิถุน เดือนเกิดก็เดือนมิถุนายนด้วย ยังไงก็ Happy Birthday นะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ คิดสิ่งใดก็สมหวังปรารถนาทุกๆประการเลย แล้วก็มีความรักที่ดีด้วยนะคะอ่ะ เข้าเรื่องนะคะ วันนี้ขอเริ่มต้นที่คนโสดก่อนเลยละกันนะ คนโสดแอบรักแอบชอบนะคะ ยังไม่ได้ไปสารภาพรักอะไร ถือว่ายังโสดอยู่นะคะ แต่ถ้าใครได้เดทแล้วแต่ยังไม่ได้คอมมิตเมนต์กัน ก็ลองฟังไว้ได้นะจ๊ะ อ่ะ เริ่มต้นที่ความคิดกันนิดนึงค่ะ ความคิดในเดือนนี้นะคะ ความคิดของคุณในด้านของคนโสดเรามองว่า คุณค่อนข้างจะสนุกกับตัวเองนะ แล้วก็มีความสุขกับสิ่งที่เป็นอยู่ณตอนนี้ อย่างบางบางคนเนี่ยที่แบบรักใครชอบใครก็ก็อยากจะอยู่ในใน moment เนี้ย คุณไม่ได้มองว่าจะต้องเป็น moment ที่ต้องเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนี้อะคือถ้ามิถุนใจร้อนนิดนึงนะคะ ใจร้อนขึ้นมาอีกอะต้องบอกเลยอาจจะมีอะไรพลาดพลั้งไปได้บ้างเหมือนกัน เพราะความคิดอะมันก็เหมือนแบบว่ามีความกล้ามากขึ้นเนาะ แอบชอบก็อาจจะแบบแสดงออกไปแบบเฮ้ยฉันชอบเธอนะอะไรเงี้ย อยากจะแสดงออกไป อยากจะแสดงตัวตน แต่เอาจริงๆแล้วก็ยังรู้สึกว่าเออเป็นแบบนี้มันก็ดีอยู่แล้ว มันเหมือนเป็นเดือนที่คุณเองก็ค่อนข้างจะเข้าใจตัวเองแล้วก็พยายามหาความสุขให้กับตัวเองนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือเรื่องราวความคิดของคนโสด แต่ถ้าเรามาดูเรื่องของเสน่ห์กันบ้างนะ เสน่ห์ของชาวมิถุนเดือนนี้ แหมจะเป็นเดือนเกิดของตัวเองนะ เสน่ห์อาจจะไม่ได้ค่อยมาขนาดนั้นนะคะ คือเรารู้สึกว่า เสน่ห์คุณอะมักจะดึงดูดคนที่ไม่ค่อยไม่ค่อยโอเคเข้ามา แล้วคุณเองก็รู้สึกว่าไม่ชอบอะไอคนที่เราอยากจะชอบอยากจะให้เขามาชอบมันก็ไม่มา มันมันเป็นอะไรที่ไม่ได้ดั่งใจนะ เป็นเสน่ห์ที่ไม่ได้ดั่งใจมาก ชาวมิถุนเองก็อาจจะรู้สึกว่า โอ๊ย ไอคนที่อยากรักก็ไม่ได้รัก ไอคนที่ไม่ให้อยากรักก็มายุ่งกับฉันจริงๆเลย ฉันรู้สึกรำคาญจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยเกิดเป็นเรื่องของอารมณ์ต้านนะคะ ตัวเสน่ห์มันเลยทำงานแบบต่อต้านมากกว่าในเรื่องของการจะดึงดูดคนเข้ามาเท่านั้นเอง เดือนนี้ก็เลยมองว่าเออเสน่ห์ดูลดลดลดลงไปแล้วก็ ทำให้สิ่งที่คุณอยากจะโฟกัสจริงๆอ่ะมันเหมือนแบบอย่างที่บอกเนาะเราเรารักใครเราชอบใครเราอยากมีความสุขแต่พอมันเสน่ห์มันไม่ได้อยากจะยุ่งวุ่นวายอะไรเงี้ยเหมือนอารมณ์ติดแตกด้วยอ่ะก็เลยทำให้สถานการณ์มันยังยังนิ่งๆแล้วก็อยู่กับตัวเองดีกว่าอะไรประมาณนั้นนะคะแต่ถ้าเราถามว่าเดือนนี้มีโอกาสจะสละโสดกับเขาหรือเจอใครถูกใจอะไรไหม ระวังนิดนึงนะคะไพ่ค่อนข้างชัดเจนเลยนะหนึ่ง สอง สามนะหรือจะเป็นเหตุแบบอารมณ์เรา สองสาม คนหรือเปล่าแอบรักแอบชอบคนมีเจ้าของมิถุนเองก็โดนนะจ๊ะเดือนนี้บอกเลยว่าโดนคืออาจจะรู้และก็อาจจะไม่รู้เราไม่ว่ากันนะคะแต่เพียงแค่ว่าถ้าคุณรู้แล้วคุณจะแบบควบคุมอารมณ์ตัวเองได้แบบไหนอีกเรื่องนึงคือการถูกเมินด้วยนะอลิต้องบอกว่าบางครั้งชาวมิถุนเองดูเหมือนไม่ได้ถูกใส่ใจมากพอหรือได้รับความสนใจมากพอเดือนนี้ก็เลยมองว่าคุณเองอาจจะเรียกร้องความสนใจอะไรไปโดยที่ มันไม่ค่อยน่ารักสักเท่าไหร่หรือเปล่าเลยทำให้คนเนี่ยอาจจะเฟดตัวถอยออกไปดังนั้นเดือนนี้ในเรื่องของความรักอาจจะไม่ใช่ทางของคนโสดชาวมิถุนก็ได้นะคะอลิสรู้สึกว่าเออเฟดออกมาก่อนไหมเพราะว่าอลิสอ่านแค่เดือนเดียวไงมันมันจบได้ภายในเดือนเดียวอยู่แล้วเดือนหน้าคุณก็มาเช็คใหม่คุณก็เปลี่ยนแปลงตัวตัวเองใหม่เพราะถ้าฟังแล้วมันดู negative อะเรามองว่าเราป้องกันตัวเองได้นะคะอย่างเช่นถ้าอลิสบอกไปแล้วแหละว่าระวังทำตัวไม่น่ารักนะทำอะไรคุณก็คิดมากขึ้นนะคะคุณก็รู้สึกว่าเอาใจเขามาใส่ใจเราประมาณนี้แล้วเสน่ห์คุณถึงจะออกมาก็เลยมองว่าโอเคสำหรับเดือนนี้ชาวมิถุนเองอาจจะไม่ใช่ช่วงเวลาของความรักนะคะอาจจะต้องสนใจตัวเองเรื่องตัวเองน้องๆก็สนใจเรื่องที่จะต้องเตรียมตัวเองด้านการเรียนนะคะคนทำงานหาเงินไปมองในเรื่องนั้นมากกว่าคงไม่ได้มองในเรื่องของความรักแล้วก็มีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองเป็นนะคะสุดท้ายก็เลยแนะนำให้กับคนโสดไว้ว่าหลายๆครั้งในช่วงเวลาจังหวะนี้เนาะมันเป็นช่วงเดือนเกิดของคุณด้วยพอพอมันเข้าวันเกิดไปแล้วด้วยเนี่ยอลิต้องบอกว่าคุณเองค่อนข้างจะกลับมาทบทวนตัวเองนะแล้วก็ reset อะไรหลายๆอย่างถ้าคุณช้าลงได้อีกนิดนึงคุณจะเป็น ชาวราศีราศีเมถุนที่น่ารักมากๆเลยแต่ด้วยคุณมีอิทธิพลของธาตุลมเข้ามาเนาะความเป็นลมของคุณมันก็เลยดูแบบเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายเดี๋ยวเลี้ยวขวาทำให้ดูเหมือนว่าไม่เข้าใจตัวเองอาจจะทะเลาะกับตัวเองได้ยังไงก็เกิดการทบทวนฝึกสมาธิเยอะๆในช่วงนี้นะคะเดือนนี้อาจจะไม่ใช่เดือนแห่งความรักแต่อาจจะเป็นเดือนแห่งการค้นพบอะไรตัวเองก็ได้ค่ะนะคะอันนี้เป็นสำหรับคนโสดเนาะคนไม่มีตัวละครก็ฝากไว้ประมาณนี้เอาเป็นว่าฝากสองช่องทางนี้ไว้ด้วยนะคะทั้งแฟนเพจแล้วก็อยากดูส่วนตัวก็มาทักสอบถามกันได้ค่ะต่อไป เพื่อไม่ให้เสียเวลาเรามาดูกันต่อที่คนมีคู่บ้างนะคะหรือกำลังคบซับซ้อนซ่อนเงื่อนยังไม่ได้คอมมิตเมนต์อ่ะมาฟังคนมีตัวละครกันบ้างนะ เริ่มที่สิ่งที่เพิ่งเกิดมาไม่นานอ๋ออันนี้ใช้ไพ่บูรพานะจ๊ะ เออขอดูเช็คสถานการณ์หน่อยเดือนสองเดือนที่เราดูกันมาเนาะหรืออาจจะเป็นแม้แต่ตอนนี้ความรักของคุณนะลิต้องบอกเลยชาวมิถุนค่อนข้างที่จะเจอเรื่องราวดีๆนะมีลุ่มหลงกันบ้างมีตีกันบ้างเล็กน้อยพ่อแง่แม่งอนอะไรอย่างเงี้ยมีอยู่บ้างสำหรับชาวมิถุนนะคะที่ผ่านมาก็พยายามปรับอะไรหลายๆอย่างอลิเชื่อว่าชาวมิถุนเองเนี่ยก็โอเคมีช่วงลมเพลมพัดอะไรก็เยอะอารมณ์งี่เง่าอารมณ์น้อยใจมันก็มาเนาะแต่ยังไงแล้วเนี่ยในตัวของความรักหรือคนรักก็ค่อนข้างไปได้ดีนะสำหรับใครที่คุยยังไม่ได้ชัดเจนอะไรอลิก็ต้องบอกอยู่ในช่วงหลงแหละค่ะยังอยู่ในช่วงที่ อยากแต่ว่ายังไม่พร้อมอย่างนี้ก็ด้วยเหมือนกันนะเราเลยรู้สึกว่าอย่าเพิ่งรีบร้อนอะไรเพราะว่าตัวสถานการณ์มันเล่าให้ฟังว่าเออนะตอนนี้มันอยู่ในช่วงหมกมุ่นลุ่มหลงแล้วก็พยายามอยู่ในห้วงความรักของกันและกันอะไรอย่างนี้ค่ะแต่ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะคะสำหรับใบนี้ก็ The Lover ด้วยนะเป็น เป็นสิ่งที่อลิสแค่รู้สึกว่ามิถุนเองต้องต้องพยายามกลับมาโฟกัสเพราะนี่มันคือเรื่องที่อาจจะเกิดขึ้นไปแล้วหรือว่าเกิดอยู่ในปัจจุบันทีนี้เราจะมาดูเรื่องของปัจจุบันกันบ้างนะไพ่ปัจจุบันหรืออนาคตคือเดือนมิถุนายนเนี่ยความรักของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะสำหรับคนที่มีคู่เลยอารมณ์แบบแต่งงานคบกันเป็นแฟนแล้วเดือนนี้อลิสต้องบอกว่าอาจจะต้องช่วยกันฝ่าฟันอุปสรรคนะคะเพราะว่าต่างคนต่างมีเรื่องเข้ามาค่ะเรื่องนอกเนาะบางคนอาจจะเป็นเรื่องครอบครัวเรื่องเรียนเรื่องงานเรื่องการเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะคงต้องจับมือและฝ่าฟันอุปสรรคไปเพราะอลิสรู้สึกว่ามิถุนเองเนี่ยช่วงนี้มันด้วยที่อารมณ์ในตัวของวันเกิดด้วยความคาดหวังด้วยและใครที่คบกับชาวธาตุลมเหมือนกันเนาะหรือเป็นมิถุนเป็นกุมนะคะแล้วก็เป็นตัวของตุลนะคะสามราศีเนี้ยก็ค่อนข้างที่จะมีความลมเพลมพัดแต่ถ้าคบกับชาวราศีธาตุไฟนะคะถ้าธาตุไฟนี่ก็จะเป็นเมษธนูสิงห์สามราศีนี้คุณอาจจะมีในเรื่องของการปะทะกันได้นะคะความไม่เข้าใจค่อนข้างจะไม่ค่อยถูกกับแฟนที่เป็นชาวธาตุไฟเฉยๆคือมันเหมือนแบบ คือพยายามหนีปลีกวิเวกแล้วแต่ก็ยังหาเรื่องที่จะทะเลาะกันหรือตีกันได้ยังไงก็ ฝากระวังกันนิดนึงพูดอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วมิถุนนะพูดอะไรบางทีไม่ทันคิดพูดไปจะจะเสียเพราะคำพูดต่างๆด้วยยังไงอยากให้ระวังเพราะว่าถ้าคุณพูดแล้วไม่ทันคิดแล้วไปปะทะกับคนธาตุไฟ โป๊ะเชะนะคะบางทีเดี๋ยวมันอาจจะแบบเรื่องเล็กๆก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ยังไงก็ฝากไว้เรื่องสิ่งที่เกิดขึ้นสำหรับใครที่กำลังคุยกันอยู่นะคะยังไม่ได้คอมมิตเมนต์กันยังไม่ได้ขอเป็นแฟนแต่ว่าเดทกันมาแล้วคุยกันมาเป็นปีเป็นเดือน ต้องบอกว่าเดือนนี้น่าจะท้าทายอะไรบางอย่างอยู่ยังไงอลิสยังไม่อยากให้รีบ commitment อะไรในช่วงเดือนนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าสิ่งที่มันเป็นปัญหาก็คือว่าเรื่องของตัวเองยังจัดการกันยังไม่ได้นะคะฝั่งคนที่คุณคุยกับฝั่งที่เป็นของตัวเองเนี่ยมันจัดการไม่ได้พอเอาเรื่องนี้เข้ามาอีกมันกลายเป็นภาระและมันไม่ได้เป็นความรักที่แบบว่าช่วยเกื้อหนุนหรือช่วยแบบ support พยุงแต่มันกลายเป็นภาระเราก็เลยอยากให้ระวังเนาะเพราะว่า ไอ้ตัวปัญหาเนี่ยอย่างที่ลิศบอกไปว่าต่างคนต่างรักตัวเองด้วยนะคะชาวมิถุนนะรักตัวเองเนี่ยเป็นหลักอยู่แล้วเป็นชาวราศีที่รักตัวเองระดับต้นๆเลยนะคะรักตัวเองในที่นี้ก็มีทั้งด้านดีและด้านไม่ดีแต่ละเลเวลไม่เท่ากันและคนสองคนสามคนที่เป็นมิถุนก็คงไม่เท่ากันอลิศเลยมองว่าในช่วงจังหวะเดือนมิถุนายนนี้เท่านั้นนะในช่วงเดือนเกิดของคุณเนี่ยช่วงนี้คุณอยากจะจำศีลหรือเปล่าคุณอยากอาจจะแบบผลักทุกอย่างออกไปคุณไม่อยากรับฟังปัญหาอะไรของใครเลยเพราะคุณอยากจะแก้ไขปัญหาของตัวเองให้รอดก่อนดังนั้นเราก็เลยมองว่าโอเคมันอาจจะทิ้งแล้วก็เกิดการละเลยคนรักไปได้อันนี้เป็นปัญหาที่ขอเตือนไว้ก่อนนะจ๊ะ แล้วก็สุดท้ายให้กับคำแนะนำละกันสำหรับชาวมิถุนนะคะ ทุกคนเลย คนที่มีแฟนมีคู่มีตัวละครนะคะ ทุกอย่างมันต้องรันตามเวลานะคะอลิต้องบอกว่าจังหวะของแต่ละคนมันไม่เท่ากันเนาะ บางคนคบกันแบบเพิ่งคบเลย บางคนแต่งงานแล้ว บางคนแบบว่าคบกันมาหลายปีแต่ยังไม่มีทางไหนจะไปได้ ทุกอย่างมีช่วงจังหวะเวลานะคะ แต่ละคนไม่เท่ากัน ตอนนี้เลเวลของคุณมันอยู่ในระดับไหน อลิก็เลยอยากให้คุณอ่ะสร้างนะคะ คือ ช่วงจังหวะเวลาที่เหมาะสมสำหรับตัวเองแล้วก็สำหรับคนรักอะให้ชัดเจน อย่างเช่นในช่วงเวลานี้ฉันควรจะโฟกัสเรื่องการเรียนนะคะสำหรับน้องๆสำหรับคนวัยทำงาน ฉันเองจะต้องจัดการเรื่องงานของฉัน การเงินของฉัน ความมั่นคงของฉัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วอีกฝั่งนึงคือการดูแลแฟน การดูแล take care คนรัก การพยายามพยุงหรือช่วยให้กำลังใจ อันนั้นคือสิ่งที่ควรทำมากที่สุดในเดือนนี้ ต่อให้มันเป็นเดือนเกิดของคุณ แล้วคุณอาจจะคาดหวังว่าทำไมคนรักไม่เตรียมอะไรไว้ให้คุณ หรืออาจจะไม่ได้ take care หรือไม่ได้เอาใจใส่อะไรคุณมาก แต่อย่างน้อยคุณเองก็ทำให้เขารู้ว่าคุณก็ยังพร้อมที่จะอยู่กับเขา นั่นจะทำให้ความรักของคุณยืดยาวแล้วก็มั่นคงมากขึ้นด้วยนะคะ เอาเป็นว่า แต่ละคนมีคนรักไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะ อลิสเลยอยากให้คุณน่ะเช็คตัวเองให้ดีมากกว่า แล้วก็ค่อยๆ take care ไป เพราะว่าเวลาที่คุณได้ให้ไปเต็มที่แล้วเนี่ย คุณรอเถอะอีกไม่นานคุณก็จะได้รับมาอย่างเต็มที่เช่นเดียวกันนะจ๊ะ อันนี้เป็นเรื่องราวสำหรับคนมีคู่หรือมีตัวละครเนาะ ยังไงฝากไว้ในแค่ช่วงเดือนมิถุนายนเท่านั้นนะคะ เดือนหน้าเรามาเจอกันใหม่ แล้วก็มาอัปเดตกันใหม่เหมือนเดิมเลย ยังไงฝากไว้สองช่องทางนะคะ ก็คือแฟนเพจแล้วก็การดูแบบส่วนตัวนะคะทาง LINE อีกอย่างหนึ่งก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ วันนี้ก็ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย